กับสำหรับคลิปนี้เรามาดูในส่วนของ Apple Watch SE นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แกะกล่องในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็ราคาจะแพงกว่าตัว สี่สิบสอง มิลลิเมตรอยู่ นิดหนึ่งนะครับ ไม่กี่ ร้อยบาทนะครับ ดังนั้น ก็หากใครต้องการซื้อก็แนะนำซื้อตัว สี่สิบสี่ มิลลิเมตรก็จะโอเคกว่านะครับ หน้าจอได้ ขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ นะครับใหม่แกะกล่องนะครับ นะครับแกะออกมาก็จะมีตัว Apple Watch แล้วก็ตัวสายนะครับ มาสองกล่องแบบนี้ในแพ็กเกจเดียวนะครับ ตัว Apple Watch นะครับ แกะออกมาก็จะมีตัว Apple Watch นะครับ แล้วก็ตัว สายชาร์จนะครับตัวนี้ ซี ทู Magnet ตัว MagSafe นะครับ สายก็ยาวพอสมควรนะครับ สายยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็มีตัวคู่มือนะครับ แล้วก็ตัว Apple Watch ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรานำออกมาก่อนนะครับ กล่องแรกก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็กล่องตัวสายนะครับ นะครับ ก็มีสาย ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนได้ดูนะครับ ตัวเรือนตัวนี้สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ นะครับกระดาษก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่เล็กเกินไปนะครับสำหรับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่ ให้เพื่อนได้ดูใกล้ๆนะครับ ก็มีรีต้นกล่าวแล้วก็ปุ่ม ด้านข้างหนึ่งปุ่ม ใหม่นะครับ ลำโพงนะครับ ก็ตัวสายนะครับ การใส่ก็หลายคนก็ ใช้งานกันเป็นอยู่แล้วนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่กับความถนัดด้านซ้ายขวาของแต่ละคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนได้ดูนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆก็ หลายคนน่าจะใช้งานกันเป็นอยู่แล้วนะครับ การเชื่อมต่อก็ปกติทั่วไปนะครับ กดปุ่มด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นโลโก้ Apple ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการ เชื่อมต่อกับ iPhone ของเรานะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องให้เพื่อนได้ดูก่อนนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆรอชมคลิปต่อไปนะครับ